ลงแขกแล้วสู่ขอความหมายคือรูปนี้ฮะ เผาบ้านเผาเมืองฆ่าคนลักทรัพย์นะจาบจ้วงสถาบันทำชั่วทุกอย่าง แล้วขออภัย
เพราะตอนนี้มันมีคดีค้างอยู่ใน ในศาลเนี่ย
อีกสี่คดี
นะฮะอีกสี่คดี กลุ่มแรกก็คือคุณ ซุกหุ้นใช่ไหม ตอนคุณเข้าเป็นนายกคุณไม่บอกใช่ไหม คุณเข้าคุณออกจากรัฐมนตรีในกี่ครั้ง นะครับ สิบสามครั้งใช่ไหม ครั้งละสามปีใช่ไหม สิบสามคูณสาม สามสิบเก้าปีจำคุก แล้วผมยืนยันนะฮะไม่มีสิทธิ์สู้ เพราะคำพิพากษาผูกพันคุณทักษิณไปแล้วในคดียึดทรัพย์ว่าคุณซุกหุ้นสินเก้าศูนย์ ถ้าคุณทักษิณกลับมาเนี่ยนะฮะไอ้สองปีที่หนีไปเนี่ยกระจอกนะฮะสามสิบเก้าปีนี่รออยู่แล้ว แล้วก็ยังมีคดีที่สั่ง ที่สั่งให้ปล่อยพม่ากู้เพื่อจะซื้อสินค้าชินแซทซึ่งเป็นตัวเองเป็นเจ้าของบริษัท ไอ้นี่ก็หลักฐานชัดเจน คุณสุรเกียรตินี่ กลับคำไม่ได้แน่นอน ตัวนี้โทษก็ไม่มากครับหนึ่งห้าเจ็ดประหารชีวิตขั้นสูง เพราะฉะนั้นมันในขณะเดียวกันมันมีคดีของ บริวารเขาอีกคดีเอื้ออาทรเนี่ย นะฮะฝูงนี้นะตั้งสามสิบกว่าคนนะฮะ สุมหัวกันเนี่ยเสียหายกันพันสี่ร้อยกว่าล้านเนี่ย แล้วมันมีคดีพวกสวามิภักดิ์นะฮะแล้วติดอยู่ในบ่วงกรรมด้วยเนี่ย มันคดีกลุ่มนี้นี่นะครับ ที่เขาเป็นเป้าหมายที่ ทักษิณต้องการก่อนเพื่อนคือคดีนี้ คือคดีนี้แล้วเป็นคดีที่พวกเขาโดนเท่านั้นฮะแดงไม่เกี่ยว คนอื่นไม่เกี่ยวด้วยไม่เกี่ยวกับการเมืองอะไรทั้งสิ้น นะแต่โกงแล้วเขาจับได้แล้วคาศาลอยู่ถ้าปล่อยศาลตัดสินเมื่อไหร่มันตาย
ทีนี้ ในพระราชบัญญัติหรือในร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยมันไม่นิยามความหมายของคำว่าการเมืองไว้ ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นปัญหาก็คือว่าถ้าศาล นะครับ ตีความให้มันถูกก็ต้องตีความว่าการเมืองในที่นี้ หมายถึงการเมืองในความหมาย ในทางวิชาการทั่วไป คือต้องเป็นไปเพื่อคุ้มครองสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า แต่ถ้าหากว่าตีความตามตัวอักษรตามความหมายอย่างกว้าง มันก็คือเรื่องใดๆที่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองก็เข้ากฎหมายนิรโทษกรรมหมดเพราะฉะนั้น ล้มล้างรัฐบาล หรือการใช้กำลังประทุษร้าย เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางการเมือง เพื่อให้ มีการยุบสภา เพื่อให้ เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นๆโดยใช้กำลัง ก็มีเหตุจูงใจทางการเมืองซึ่งอันเนี้ยนะครับในทางวิชาการ ไม่ถือว่าเป็นแรงจูงใจทางการเมืองที่ควรได้รับการคุ้มครอง ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมเนี่ยก่อเหตุร้ายขึ้น ฆ่าก่อเหตุร้าย ระเบิดตึกตึกหนึ่งและบอกเป็นการกระทำของรัฐบาล เพื่ออะไรครับเพื่อให้ประชาชนโกรธและเกลียดรัฐบาลถูกไหมครับแต่ผมที่ทำเนี่ยเพราะต้องการโค่นล้มรัฐบาลรัฐบาลนั้นมันเป็นเผด็จการ
รัฐบาลเร็วจริงๆ
รัฐบาลนี่เลวจริงแต่ผมเนี่ย เลวพอๆกับรัฐบาลคือผม
ไม่มีสิทธิ์จะอ้างความเร็ว
ไประเบิดตึก
ความเร็วรัฐบาลเพื่อมาทำความเร็ว
ทำไม่ได้ครับคือหลักของนิรโทษกรรมเนี่ยนะครับหลักของนิรโทษกรรมคือนิรโทษกรรมแล้วต้องเกิดความยุติธรรม ไม่ใช่นิรโทษกรรมแล้วมันเกิดความอยุติธรรม หลักก็คือว่าไม่มีใครมีสิทธิ์ต่อต้านความอยุติธรรมด้วยการทำการอันยุติธรรม ในระดับเดียวกันหรือยิ่งกว่า เราจะอ้างว่าคนอื่นเขาไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นเราจึงตอบโต้ด้วยการกระทำที่อยุติธรรมเฉกเช่นเดียวกันอันนี้อ้างไม่ได้